กำลังใจ ดร.ไขศรี แม่เลี้ยงแอฟ ทักษอร ควงแขน 3 หนุ่ม งานนี้แฮชแท็กทำแอบกรี๊ด กำลังใจก็ยังส่งถึงนางเอกสาวแอฟ ทักษอรกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ หลังจากสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งตอนนี้ก็มีพิธีสวดพระอภิธรรม ณ วัดธาตุทองกรุงเทพมาตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา และล่าสุดรองศาสตราจารย์ ดร.ไขศรี ภักดิ์สุขเจริญแม่เลี้ยงของแอฟนั้นก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้า 3 หนุ่มหล่อ นนกุลชานนท์ ต่อธนภพ นักแสดงคู่กับแม่แอฟในเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ และสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามีของแอฟ ทักษอร พร้อมแคปชั่นว่าช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิด พร้อมทั้งติดแฮชแท็กว่าที่จุดจุด runner up จุดจุดและอดีตลูกเขย ซึ่งงานเนี้ยคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวอาทิเช่น แฮชแท็กทรงพลังเหลือเกิน เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ใดๆคือแฮชแท็กยายยายขยายคำว่าที่หน่อยค่ะ เชียร์อีกคนแต่ก็แอบคิดว่าน่าจะเป็นคนในรูปนี้มากกว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เป็นการเยียวยาให้กำลังใจคุณยายหมีค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ